ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องมาตรการปิดบ้านเพื่อหยุดการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 2 เมษายน 2563 คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์พบว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ป่วยยืนยัน 13 ราย โดยส่วนใหญ่ติดเชื้อมาจากภายนอกแล้วเดินทางเข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์และมีบางส่วนติดเชื้อจากการร่วมสังสรรค์ดื่มกินสุราและการมีกิจกรรมทางสังคมเช่นงานประเพณีต่างๆซึ่งมักมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมที่เหมาะสมได้จึงสมควรให้มีประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มเติมเพื่อหยุดการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ มาตรการปิดบ้านโดยดำเนินงานระหว่างวันที่ 2 ถึง 30 เมษายน 2563 ดังนี้ 1. ผู้เดินทางจากต่างจังหวัดจะถูกกักกันรวมทั้งกักกันครอบครัวและผู้ร่วมอาศัยในครัวเรือนทุกคนเป็นเวลา 14 วันโดยห้ามครอบครัวนั้นออกนอกพื้นที่กักกันตนเองจนกว่าจะครบ 14 วันหรือจนกว่าจะพ้นระยะติดต่อของโรค 2. งดจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทในจังหวัดบุรีรัมย์ 3. งดงานบุญงานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประเพณีงดการแข่งขันกีฬางานแต่งงานงานพบปะสังสรรค์คอนเสิร์ตกิจกรรมด้านศาสนาและวัฒนธรรมและงานอื่นๆทุกประเภทยกเว้นงานศพโดยต้องขออนุญาตและดำเนินการตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งนี้มีความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 ต้องระวางโทษจำคุกหรือปรับโดยมีโทษสูงสุดจำคุก 1 ปีหรือปรับ 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าไม่อยากให้พ่อแม่หรือคนที่คุณรักถูกกักตัวกรุณาเก็บตัวอยู่ที่เดิมอย่ามาบุรีรัมย์